ชมรม To Be Number One กศน.อำเภอเมืองจันทบุรี สำนักงานกศน.จังหวัดจันทบุรี กศน.อำเภอเมืองจันทบุรี ดำเนินการจัดกิจกรรมอบรมให้ความรู้ รณรงค์ปลุกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยม ที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด อบรมให้ความรู้เรื่องภัยของยาเสพติด เพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่นักศึกษากศน.อำเภอเมืองจันทบุรี จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมการสร้างและพัฒนาเครือข่าย เพื่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด กิจกรรมประกวดการแสดง ร้องเพลง การเต้น ประกวดวาดภาพระบายสี และแต่งคำขวัญต้านยาเสพติด เพื่อให้ผู้เรียนมีความกล้าคิด กล้าแสดงออก ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด โดยจัดกิจกรรมดังนี้ โครงการอบรมพัฒนาสมาชิกชมรม To Be Number One เป็นหนึ่งได้โดยไม่ใช้ยาเสพติด โครงการพัฒนาศักยภาพสมาชิกชมรม To Be Number One โครงการสร้างแกนนำ To Be Number One สู่สถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด กล้าคิด กล้าทำ กล้าแสดงออกในสิ่งดี โครงการอบรมออนไลน์สร้างภูมิคุ้มกันภัยยาเสพติด สมาชิกชมรม To Be Number One